สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ทั้ง 3 ID นะครับผมที่จะปล่อยอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับผม ก็คือ เราได้ทำคลิปมาเป็นรายละเอียดสำหรับผู้ที่ชมของเราหรือว่ามีความอยากได้ ID บาเรต หรือ ID ที่ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลหรือเบอร์โทรเนาะไม่ติดเมลไม่ติดเบอร์โทรไม่เคยยืนยันมาก่อนก็คือ 3 ID นี้นะครับผมที่คัดสรรมาแล้ว หรือใครจะติดต่อในเรื่องการเหมาหรือว่าซื้อส่วนตัวในตัวเดียวเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิป ก็จะเป็นตรง รายละเอียดเนาะรายละเอียดการใส่ข้อมูลออกมา โอเคครับผมใครสนใจก็แอดมาได้หรือว่า IB มาได้นะครับผม ก็รอการติดต่ออยู่นะครับขอบคุณครับรับชมได้ครับผมสำหรับ3 ID มีบาเลตแล้วมีอาร์คมีอะไรเงี้ยปืนพื้นฐานเนาะอาร์คคิด OA SC ในส่วนตัวนี้ แล้วก็จะมีปืนP90 P90 MC นะครับผมก็ นี่ก็เป็นปืนแคส ในส่วนพวกนี้ก็จะเป็นลูกซองธรรมดา standard ก็ปืนพก ทั่วไป แล้วก็มีพก bomb ด้วยเอาไว้กันเกรียน <laughs> ในส่วนของรายวันนะครับผมก็ เดี๋ยวดูไปเป็น step step ดีกว่าเนาะดูไปเป็นด้านเป็นด้านดีกว่าโอเค ตัวนี้จะเป็น AK ตระกูล AK แล้วก็ตระกูล AUG เนาะ AUG จะมีไอ้พวก30 วันก็จะมีแค่เนี้ย มี ARK eSport 33 วัน แล้วก็ ARK ไทย 10 วัน 11 วัน แล้วก็ ARK 2016 15 วัน ของพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดเยอะครับผม ก็ดูไป ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของเช็คชื่อทั่วไปนะผมของวันเดียวเยอะ ลูกเล่นเยอะหาเรียกง่ายๆ ของเล่นมันเยอะตัวพวกนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกปืนต่างๆนะครับผมดูไปก่อน แล้วก็มี OA 30 วันนะครับผม 1 กระบอก OA ทอง ไม่รู้ยังหาได้อยู่ไหม ก็หาได้นี่แหละ แล้วก็ OA Dragon 7 วัน มี P90 ไฟอีก 30 วัน ของวัน 1-3 วันจะไม่พูดถึงนะครับผม จะได้ ไม่เยือกเยื้อเนาะ P90 MC 6 วัน บาเลตอีก 7 วัน แม่งมีบาเลตแท้แล้วยังมีบาเลตเทียมอีก แล้วก็มีสไน พวกเหล่าสไนก็จะมีพวกนี้ โดยประมาณ สไนดัก ดากอนสไน damage 95เลยนะโอ้โหสัมพอแหละเขาชอบกัน ในส่วน ตัวพวกนี้เนาะก็จะมีของประมาณนี้แหละครับผมสำหรับตัวนี้แต่เยอะนะเยอะเยอะ พวกลูกซองก็น่าจะมีเยอะอยู่ ไม่10วัน ปืนเช็คชื่อครับผมสมัยก่อน ก่อนเล่นก็เล่นประจำเนี่ยครับผมแล้วก็หยุดไปทำงานกันยาวๆเลย แล้วก็ในปืนพกจะมีธนู3วันตีไป เนาะประมาณนี้ก่อน ต่อเลยครับ พวก ระเบิดเนาะ ระเบิด ปืนลองอาวุธมีด มีดก็จะมีเยอะอยู่มีดก็จะมีเยอะ ตัวนี้ ก็จะมีมีด มีดกิจเนาะมีดกิจมีดเอ็กมัสเอ็กมัสก็11วัน ก็ถามว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ในส่วนตัวละครจะมีเยอะนะครับผม เนี่ยผมจะเล่นตัวเลือด100 WC ปกติ ในช่วงนี้ก็เล่นอย่างนี้แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกเบเล่พวกหน้ากากพวกอะไรเงี้ยเนาะที่ยังมีอยู่หรือหาไม่ได้แล้วหรือไม่เอามาลงขายแล้วก็จะมีเยอะอยู่พวกหน้ากาก ก็ของสะสมเยอะครับผมตัวนี้ ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีเบเล่ดำนะผม3วัน เบเล่ดำ3วัน ของพวกนี้ก็จะมีเรื่อยๆมีมาในตัว ก็ตัวละครก็จะมีเยอะ หมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยป้องกัน3 <laughs> เบเล่ ส่วนนี้ก็จะเป็นเงินสำรองครับผมในกระเป๋าเนาะเราก็จะมี standby ไว้ก็น่าจะเกือบแสนโดยประมาณหลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นอยู่เพราะว่าเรา เป็นเงินทุนสำรองในตัวด้วยถ้าแบบว่าเราซื้อของอะไรเล่นๆหมดเนาะก็จะใช้ส่วนนี้เปิดขึ้นมา ในส่วนนี้ จะมี ไอเทมนี้เนาะตั้งแต่โอน ID มาก็จะมีไอเทมพื้นฐาน3วันหรือ7วันนี่แหละ โดยการใช้งานได้ก็เรียกง่ายคือเปิดไอเทมเสริมแกร่งได้ประมาณนี้ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของพวกทั่วไป เกาะ10เกาะ5เกาะ10เกาะ15เงี้ยมันก็ได้มาจากกิจกรรมกับการเล่นกิจกรรมเนาะ ต่อ ในส่วนนี้ กล่อง แล้วก็ ไอเทมที่เล่นเนาะในช่วงนี้ก็จะได้ทั่วไปอย่างเงี้ย เล่นติดเล่นก็เรื่อยๆครับผมตัวนี้ก็ เล่นแบบไม่เติมของก็ชิวๆได้ครับสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ โอเคไปต่อครับผม จะผ่านหน้านี้ก่อน พวกนี้จะเป็นของเช็คชื่อแล้วก็มีไอเทมสบายหรือว่า เพิ่มกระสุนเปลี่ยนแม็กนู่นนี่นั่นครบ พวกนี้ก็จะเป็นของติดพวกเครื่องประดับเนาะ หัวกระสุนก็จะมีแค่ พวกอันนี้เฉย พวกนี้เป็นตะเล็ดครับผมไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีอยู่ในคลัง ไปต่อที่เครื่องประดับ ก็จะมีประมาณนี้สติกเกอร์คืออะไรวะไม่รู้ ในส่วนเหลือส่วนไหนเนาะ ปืนสำรอง ปืนอาวุธสำรอง ก็จะมีราวๆนี้ ของเล่นเราก็มีเยอะอยู่เนาะ ใส่พก5วัน อะไรก็ ราวๆนี้นะครับผมปืนซ้อมยิงหัวก็มี ปืนนี้ก็มี MK นี่เป็นซ้อมยิงหัวสมัยก่อนเนาะ ก็พวกมีดก็จะมีประมาณนี้ ใครว่ามีด นี้สามารถซ้อม วันแท็บได้นะครับ มีดปลาเนี่ย โอเค ราวนี้นะครับผมของวันก็จะมีประมาณนี้ จะเห็นชัดไม่ชัดก็ต้องว่ากันไปนะครับผมตามเนื้อผ้า เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อนะครับผม ก็มี ปืนโค้ดก็จะมีอย่างนี้มี AK Bomb เนาะ แล้วก็ในโหมดสไนก็จะมีบาเลตมี M200 มี DSR ก็ L11 ไม่ใช่โค้ดเนาะปืน standard แล้วก็ SUV เอ้ยไม่ใช่SUV นะครับผม SVU เดี๋ยวแล้วก็ K แล้วก็ VSK แล้วก็ในโหมดลูกซองก็จะมี Jackhammer ลูกซองเดิมแล้วก็ลูกซองเงินซองเงินเนาะแล้วก็ลูกซองป๊อก ยิงนังป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย แล้วก็พกบอมแล้วก็ลูซี่นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ พกบอมก็เป็นปืนแคทธรรมดานี่แหละ ในส่วนปืนวันก็จะมีอยู่ประมาณ เท่านี้มีอาร์ค ปามาร์ของน้อยครับผมไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ก็พอสมควร เพราะว่าเพิ่งได้มาเล่นเนาะไอดีนี้ก็นานมากแล้ว เพิ่งนึกออกก็เลยโอนมาครับผมไอดีนี้ ก็ยังพอสมควรของ ส่วนสไนนี้เล็กๆไปเลย ของก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนพวกมีดพวกระเบิดพวกแก๊สพวกนู่นนี่นั่น ในส่วน ไอเทมก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนฉายาครบครับผมฉายาพื้นฐานเนาะยกเว้นฉายาพกอันสุดท้ายเฉยนะครับผมมีแค่นี้ ขาดแค่อย่างเดียวก็คงไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน มีลั่นมีคุม มีระเบิดสูตร จบ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่ว่า จะขายยังไงหรือจะยังไงเนาะก็ขึ้นอยู่กับ คนรับชมด้วย โอเคครับผมตัวนี้จะเป็นตัว3เพชรเนาะ <coughs> 3เพชรที่ ใส่เบเล่ได้แล้วก็พีอาร์คถาวรเนาะ ก็ปืน พื้นฐานก็จะมีนะผมแต่ว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโชว์ตัวแรมากกว่าเนาะที่จะเป็นอาร์ค เป็นตัวไม่ใช่อาร์คสิเป็น3เพชรมีฉายาเกือบครบ เนาะ ก็สามารถใส่ไบเล่ได้ ก็ในส่วนไอเทมก็จะเป็นไบเล่แดง3บันนะครับผมแล้วก็ไอเทมทั่วไปที่ได้มาจากการเช็คชื่อแล้วก็มีไอเทมเปลี่ยนชื่อแล้ว1ใบ ไปเปลี่ยนชื่อเท่ๆได้ดูโชว์ได้ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นอะไรไม่รู้อะเปลี่ยนชื่อแล้วตอนแรกมันมี2ใบเนาะใบเปลี่ยนชื่อ ก็เปิดมาใช้เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นชื่อน่าดูหน่อยเอาประมาณนั้น ในส่วนต่อมา ของปืนก็จะมีแค่ทั่วไปครับผมปืน standard ปืน standard เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมี แค่นี้เป็นปืนโค้ดเป็นแค่กระบอกเดียว ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้เนาะ ในส่วนต่างๆก็จะเป็นของรายวันทั่วไปเนาะที่ได้มาจากกิจกรรมต่างๆเช็คชื่อแล้วก็เล่นข้ามเวลาเล่นอะไรเวลาเนาะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนไอเทมหมดเหมือนกันโอเคก็จะประมาณนี้นะผม ก็จะเป็น3เพชรใส่เบเล่ได้3เพชรเปิดลั่น4ได้ ประมาณนั้นเปิดลั่น4คุม4ได้แล้วก็สไนได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะแต่วันๆก็มีนะ ใน3 ID นี้นะครับผมก็จะออกปล่อยจำหน่ายเลยครับผมหรือว่าจะเป็นราคาเหมาก็ได้3ตัวหรือจะแยกก็ได้ ก็อยู่ที่การคุยหรือว่าคนที่เข้ามาติดต่อในการซื้อขายหรือว่า ผู้ชมที่ต้องการนะครับผมที่ต้องการ ID Barrett หรือว่า ID ตัวแรๆแปลกๆเราก็จะมีอยู่ประมาณ3 ID นี้ที่จะปล่อยในช่วงเวลานี้เนาะ แต่จริงๆเรามีเยอะนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานหรือว่ายังไงนานก็ เดี๋ยวจะติดต่อคนที่มีให้อีกทีนึงอันนี้จะเป็น ID ที่สะอาดนะครับผม ID สะอาดคือไม่ได้ยืนยันเบอร์โทรไม่ได้ยืนยันอีเมล อันนี้คือ ID ส่วนตัวผมนะไม่เกี่ยวกับ ID คนอื่น ด้วยขอบคุณครับที่รับชม ในส่วนราคาก็มาคุยกันหลังไมค์ครับ